I love Thailand.
สวัสดีค่ะ วันนี้ทำข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดหมูสับหรือหมูบดนะคะ ไข่ให้เป็นก้อนนะคะ เราค่อยผสม ถึงไม่คาวนะคะ โอเค ลงด้วยข้าวเลยนะคะ อ่า สวยๆเลย ให้ข้าวผสม ซอสไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เยอะๆเลยค่ะพี่น้อง นี่เลย ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ นี่แม่ต่ายปรุงรสเรียบร้อย ผสมกับข้าวด้วยนะคะ นี่ แม่ต่ายผัดเขาก่อนค่ะ สำเร็จเรียบร้อย เลย
Och det luktar.
อ๋อ เด็กๆว่าหอมจังเลย ค่ะ ทำเป็นหม้อใหญ่ๆเลยนะคะ <laughs> หุงข้าวหม้อหนึ่งเลย แล้วก็ผัดนะคะ รวมกัน ผัดแยก นี่ น่าทานน่าอร่อย สำหรับแม่และลูกประมาณนี้ค่ะ ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวผัดค่ะ นี่ทานได้หลายคนเลยนะคะ นี่มากกว่าสามคนเลย นี่ทำเป็นหม้อใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะพี่น้องทานอาหารด้วยกันนะคะ ข้าวผัดค่ะวันนี้ข้าวผัดหมูสับหรือว่าหมูบดนะคะ แซ่บๆค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาทานข้าวผัดด้วยกันนะคะ มีอันนี้เป็นข้าวผัดหมูสับนะคะ เหมือนหมูบดนะคะพี่น้องค่ะ ใส่ไข่ด้วยนะคะ แล้วนี่ก็จะมีเป็นหมูสามชั้นทอดนิดๆหน่อยๆนะคะ น้ำพริกให้แม่ด้วย มาค่ะพี่น้อง ทานกับแม่และลูกนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Idag har vi
Koppa.
Ja,
Och så.
och kött och lite sås.
Ja.
Ja. ข้าวผัดข้าวผัดค่ะวันนี้โอ้ย
Och vattenmelonlemonad.
Ja, vattenmelon lemonad.
Stopp. Oh. Stopp.
Så ทานข้าวด้วยกันค่ะ
Jag kan ta koppa.
Ska vi se. อืมตักเอาเลย Varsågod.
Jag vill ta fyra bitar.
อืม
Två.
Jättebra.
Tre.
Bra med vi.
Fyra.
Mm. Vill du ha lite tomat också?
Ja.
Mm.
Ett.
Så ska mamma ha.
Ett. Vill du ha tomater? Två. Tre.
ผัดอร่อยอร่อยนะคะ
Fyra. Fem. Du tog fi-, du tog fem.
Varsågod Lina. แล้วก็หมูทอดด้วยลูก มีน้ำพริกด้วยนะคะ
Och det där räcker.
อืม โอเคค่ะ นี่ทำจานใหญ่เลย
Jag älskar det här köttet.
อืม
Så här ser min tallrik ut.
Jättebra. มา äta เลย
Så här ser Evelinas tallrik ut. Och så här ser mammas tallrik ut.
Ja. Ja.
Nu äter vi. Rättvis.
เราก็จะผัดใส่แครอทด้วยนะคะ นี่ข้าวผัดของเรา มาค่ะ ทานด้วยกันค่ะ อืม อืม
Mm.
Smakar god.
Mm.
อร่อย
Gott.
อืม อืมไม่ปลาลูก อร่อยไหมเลยอ่ะ
Mm.
อืม
อร่อยไหมคะ
อืม ข้าวผัดหมูอกหมูทอด
Mm.
อืม
Mm. มันทอมันทอ
อืม อืม บรรยากาศฝนรินข้างนอกค่ะ ที่ว่าตัวพังต้นตบสวยเลยลูก
Ja.
อืม แม่ตายบอกว่าวันนี้เราไปขายกระป๋องด้วยใช่ไหม เอากระป๋องกับขวดไปขายค่ะ
Mm.
อืม
Vi ska gå på semester.
อืม เดี๋ยวเราก็ อีกไม่นานเราก็ไป holiday ตอนนี้ก็ holiday เช่นกัน แต่หมายความว่าเราจะไปต่างจังหวัดนะคะ เรามี plan จะไปต่างจังหวัดกันค่ะ อืม น้ำพริกน้ำปลาพี่น้อง พริกสดใส่หอม มะนาวแซ่บๆ เอากระป๋องขวดไปขาย ขายได้ ก็ใช่ร้อยแปดสิบสามโครนอืม ก็เกือบหกร้อยบาทบ้านเรา อืม <coughs> คนไปที่คนไปขายกับลูกเองค่ะพี่น้องอืม อืม อร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยไหมครับ
อืม ข้าวผัดอร่อยจังเลย กินเยอะๆลูกให้แข็งแรง
อืม แข็งแรงแข็งแรง
แข็งแรงแข็งแรงลูก อืมอืมน่าเก่งจังเลยลูก
อื ม อื
อืม
ม
อืม แข็งแรงไหมไม่แข็งแรงอืมอืมแล้วน่าจะเอาอีกเลย อืม อันนี้ข้าวผัดนี่แม่ไตผัดแยก
En.
อืม ไข่มันจังบ่ข้าวน้ำเขา อืม ก็ทำตามที่ เรากินได้และเราชอบกินอืม
Mamma. Kött. Jag får kött.
มีน้องเมีย
Ja.
อ่ะลีน่าเอาเนื้อ หมู ทอดหมูสามชั้นทอดด้วย
Vem kom, vem kom först? Hönan eller ägget?
ไม่เว้นตินแต่ลูก
Jag tror hönan.
แม่วินถามว่าแม่ครับไข่กับไก่ใครมาก่อนนะสันโอ้ย ดูกันเลย
Och, och det rätta svaret är
อ่ะเอา
jag vet inte.
อืม
Hönan går först.
เออนั่นเหรอ
Ja.
อ๋อ เออนั่นคอมเฟิร์สลูกไก่
Ja, hönan kommer först och sen,
ไก่มาก่อนไหมลูก
sen ägget.
ถ้าไม่มีไก่เราจะมีไข่ได้ไงลูกอืม
Oj,
อืม
Pat. Kapp.
Tror hönan kommer först.
Mm. Du har rätt.
Mm.
Hönan.
Mm. Annars får vi inga ägg om vi inte har någon höna.
Ja.
Mm.
För att ägget, det är inget. Annars vi får inga ägg.
Ja, annars, var kommer äggen ifrån då?
Hönan.
Ja, de kommer från hönan då.
Ja.
De, de kommer, de
För hönan,
ไก่มาก่อนนะ
för hönan föddes ägget.
Ja, mm.
Mm.
Om vi har inga, <clears throat> inga hönan, då har vi inga ägg.
Ägg. Ja, då är man inte hälsosam.
Mm. Ja. Mm.
För ägg är mycket protein.
Ja,
Hare då?
ja, det är nyttigt.
Hare. Mm. Hare.
อืม ไข่ได้braลูกdet är hälsosam, det är bra.
Ja.
Det är bra vitaminลูก Protein.
Mm.
อืม
Vitamin C och vitamin A.
อืม อืม ชนแก้ว
Oh, ska vi skåla?
อืม Skål skål
Skål. Skål,
Skål ค่ะท่านผู้ชม
Skål person สวัสดีค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม มักบอ
อืม
Gillar du det?
อืม
อืมคุณนะ คุณนะลูกครึ่งฝรั่ง <laughs> กิน เป็นด้วยฝรั่งหน่อย มักหลายข้าวผัด อ่ะแม่ซิมอีก ทั้งซิมทั้งกินนะพี่น้อง กินหลายๆ ข้าวเที่ยงข้าวแลงได้นี่พี่น้องค่ะ ข้าวเที่ยงข้าวเย็นนะคะ เมื่อเช้าก็ กินข้าวโอ๊ตกับลูกๆ ก่อนออกไปข้างนอก ก่อนออกไปขายกระป๋อง ขายกระป๋องขายขวด ก็เป็นกระป๋องขวดของเราที่เราสะสมนะคะ แต่ใส่ถุงใส่ถุงดำไว้เยอะๆเราไปไว้อยู่ที่ระเบียงหลังบ้านนะคะพี่น้อง อืม มาร่วมกันไว้หลายๆ อืม
Ni blåser ute.
เขาไม่เร่ง
Mm.
ลีน่าบอกว่าลมพัดแรงข้างนอก อืม ป้าเขาพัดแซ่บ อืม แซ่บบ่แซ่บพุ่นเล็กหน่อยสองจานพุ่นเด้อืม
แซ่บบ่ครับ
แซ่บบ่ไม่เหม็น
แซ่บอยู่ครับ
แซ่บอยู่ครับ แซ่บบ่ลีน่า
แซ่บอยู่ครับ
แซ่บอยู่ค่ะ เรียบร้อยลูก
อืม
มาม่าอกแซ่บอยู่ อืมเรียบร้อยลูก
อืม
อืม
Nej tack.
อืม ฮะ
Nej tack.
Nej tack.
อืม
Jag var först.
อืมอ่ะ แม่มินจะเอาอีกอลีน่าก็จะเอาอีกเฮ้ย สามรอบ เอาคนละสามจาน สุดยอด สุดยอด ให้แม่เฮ็ดไปหลายๆอืม
För det
อยากมากกว่าลูกไม่ได้กี่แล้วเดี๋ยวแม่ทำให้วันหลัง
Ja, det är så god.
อืม
Finns det mera?
อืมน้อยจะมีอะไรลูกกันพอบังคับพัดอะลูก
Koppa, koppa, koppa,
หมูสามชั้นหมดแล้ว เดี๋ยววันหลังทอดให้ลูกกินอีก เด็กๆชอบ
Wee.
อากินข้าวผัดอะลูกป๊าดคนละสามจานนะ อร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม มากินเยอะๆลูกทานเยอะๆเลย แซ่บๆลูก อร่อยอร่อย ดีแล้วลูกเอ้ย นี่บอกของแม่ ไตไตหมอแบบไงพี่น้องเอ้ย นะ เด็กๆชอบ อืม ลมแรง โอ้ยปวด ลมแรงฝนตก ตกนิดๆมาจักหน่อย แล้วก็หายไป แต่ลมน่ะ ลมตลอด ลมพัดเย็น อืม บรรยากาศหนาวๆเย็นๆนะคะ อืม อร่อยมาก Jättegott
อร่อยมาก
อืม
อร่อยมากครับ
อร่อยมากครับ
อร่อยแล้วแม่วินกินตังบักลายเนาะแซ่บเลยแล้วคนน่ะลีนาอกสดคนน่ะ สุดยอด ดาชอบข้าวผัดเหรอ อืมข้าวผัดกด อ๋อเรียบร้อยลูกข้าวผัดกด แม่วินชอบข้าวผัดอกสด
Jag är snart klar. Du kan vänta.
อืม เดี๋ยวผมก็กินเสร็จแล้วแม่คอยผมก่อนนะว่าสัน เดี๋ยวมามาบ่ไปใส่หรอกอืมเอา กด อืมหลาแซ่บจ้ะลูกอืม เอาลีนากินได้แล้ว sista skeden นะลูกอะกินมันหมดลูก
Mm.
อืม โอ้ duktig du är. Duktigt, duktigt.
Det är gott.
Det är gott. อืมแม่วินบอกว่าอร่อย ก้อยดีน่า
Lisa kolhydrat.
อืม Men det finns äggprotein också. Och sen finns morot.
Ja.
มีหอมแดง
Tomat.
แล้วก็เอ่อแครอทด้วยนะคะ มีข้าวแล้วก็มีไข่ แล้วก็มีหมูสับ หมูสับหมูบดด้วย Det finns ju eh, köttfärs också där i.
Ja, och tomat.
Mm. Och tomater. อืมมะเขือเทศ ด้วย
Och det här är grown, not made.
อืม
This.
อืม Och ris, ja. Och ris, absolut.
Och pasta.
อืม พี่น้ำเอามีข้าวด้วย อืม เก่งจังเลย หนูเก่งจังเลย
Jag är nästan klar.
อืม สามจาน อืม แต่ก็พากันเดิน เดินนะคะ เดินไปขายขวดขายขวดขายกระป๋องที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็เดินออกกำลังกำลังกายแม่และลูกด้วยนะคะอืม โอเค Ska vi säga hej då ท่านผู้ชมไหมล่ะลูก โอ
Ja.
เคค่ะพี่น้องคะจังใดจังเจอกันไหมเนาะค่ะ วันนี้ข้าวผัด เด็กๆชอบแม่ก็ชอบด้วย โอเคนะคะ อร่อยอร่อย บ๊ายบายขอบคุณมากๆค่ะบ๊าย
Bye bye.